สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อตึกชิงเงิน
อ่ะคำอธิบายนะครับก็จะเป็นประมาณว่า ให้ต่อตึกขึ้นไปเรื่อยๆให้สูงที่สุดโดยมีฐานเริ่มต้นแค่ อันนี้เท่านั้น ห้ามเกินไปกว่านี้ต่อยังไงก็ได้นอกจากฐานห้ามห้ามเกินฐานนี้แต่ต่อให้ได้สูงที่สุดสิบชั้นเท่ากับห้าบาท แต่มีจำนวนบล็อกให้แค่สามสิบบล็อกเท่านั้น
ชั้นหนึ่งเท่าไหร่เหรอคะชั้นหนึ่งต้องกี่
แล้วแต่เลย
อ้าวงง
โอเคเริ่มโอ้ยออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่ม สามสองหนึ่ง
ว้าว
หมดกัน ให้ต
พัดลมปิดพัดลม
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะกลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่ ต่อเลยต่อเลย ให้โอกาสแค่รอบเดียวเท่านั้น
อ๋อคือตกแล้วเพเหรอคะ
อืม ไม่ได้เงินนะ รู้สึกไงบ้างกับการเล่นเกมนี้เฮ้ย หายไปบล็อกหนึ่ง โอ้ยเอาออกไปทำไม ตอนตรงนี้ได้นะ เริ่มใหม่หมด ตอนนี้เขาทำอะไรกัน โอ้โห ดูเหมือนจรวดจะพุ่งไปดาวอังคาร ยอดไปเลย ยังไม่ล้มหมดยังไม่ล้มหมด ดูเหมือนจรวดกำลังจะพุ่งไปดาวอังคารทุกคนมาดูกันครับว่าเขาจะสร้างเป็นอะไร เหมือนจรวดกำลังจะพุ่งไปดาวอังคาร ฟึบ จรวด อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงตรงกลางยังไม่ล้ม ยังไม่ล้มหมด ตอนนี้ครับเขาได้กลับมาแผนเดิมต่อตรงกลางให้สูงที่สุดเพราะเขารู้แล้วตรงตรงข้างๆไม่น่าจะรอด
มือสั่นแล้ว
หกชั้นแล้วนะ จบบอกแล้วไม่พอ เอ้ยนี่ไงนี่มีอีกมีอีกมีอีก
ขอเอาใหม่หมดได้ไหมอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้ถือว่า กรรมการเป็นคนทำพังให้สามบาท
อ่ะ เมื่อกี้กรรมการทำอะไร
อย่างนี้ไปปุ๊บปักชนฐาน
กรรมการ
โอเคดังนั้นเราจบคลิปเพียงแค่นี้ผมว่าเราก็ควรจะอยู่ต่อนะผมว่าไม่งั้นเราอาจจะตายได้ จบคลิปไป